หลังจากที่กระทรวงการคลังมีแนวคิดสร้างบ้านให้ผู้มีรายได้น้อย โดยให้สมาคมบ้านจัดสรร สมาคมอาคารชุดไทย และสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย ร่วมกันตั้งบริษัทเพื่อสังคม หรือ Social Enterprise ทำโครงการบ้านราคา 500,000 บาท ในพื้นที่ของกรมธนารักษ์ และการรถไฟแห่งประเทศไทย เพื่อให้ประชาชนที่มีรายได้น้อย 10,000 บาทต่อเดือน สามารถซื้อบ้านในโครงการนี้ได้ ล่าสุดภาคเอกชนได้ขานรับนโยบายนี้ และพร้อมให้ความร่วมมือ แต่ต้องการให้รัฐบาลมีความชัดเจนในการดำเนินโครงการ เนื่องจากการครอบครองกรรมสิทธิ์ที่ดินของรัฐ แตกต่างจากเอกชน รวมทั้งความพร้อมของหน่วยงานที่จะเป็นผู้ดูแลโครงการนี้ โดยเฉพาะการกำหนดกรอบการดำเนินงาน นายอาทิตย์ พีชานนท์ นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรร มองว่านโยบายนี้เป็นเรื่องดีที่ภาคเอกชนจะร่วมมือกันทำประโยชน์เพื่อสังคม ซึ่งหากมองจากเจตนารมณ์ของรัฐบาลแล้ว ภาคเอกชนยินดีให้การสนับสนุน แต่เนื่องจากการรวมกลุ่มจัดตั้งบริษัทเพื่อสังคมนั้น ยังเป็นเรื่องใหม่ของวงการอสังหาริมทรัพย์ไทย ดังนั้นจึงต้องมีการกำหนดแนวทางการร่วมทุนให้ชัดเจน รวมทั้งสัดส่วนการถือหุ้นในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชนด้วยขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องกำหนดกรอบการทำงานให้ชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของแหล่งเงินกู้ในการซื้อที่อยู่อาศัย เนื่องจากที่ดินของรัฐเป็นที่ดินสัญญาเช่าระยะยาว ไม่มีโฉนดในการถือครอง ธนาคารอาจจะไม่ปล่อยสินเชื่อให้กับผู้ซื้อ เรื่องนี้จึงจำเป็นต้องกำหนดแนวทางให้ชัดเจน
แต่ว่าในส่วนหนึ่งที่เป็นฝ่ายที่ทางเราเนี่ยมองย้อนกลับไปที่ทางภาครัฐที่จะต้องไป ช่วยหาความกระจ่างให้เราก่อน ก็คือว่าเรื่องของหนึ่ง ระบบการเงินที่จะ support ผู้ซื้อ
ประเด็นถัดมาคือที่ดินที่นำมาใช้ รัฐบาลจะคิดค่าเช่าอย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นภาระต้นทุนในการสร้างที่อยู่อาศัย รวมทั้งสัญญาเช่าระยะยาว 30 ปีนั้น จะสามารถขยายไปเป็น 90 ปีได้หรือไม่ ซึ่งหากไม่สามารถขยายได้ ก็เป็นไปได้ว่าผู้ซื้ออาจรู้สึกไม่คุ้มค่ากับการลงทุนที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ ซึ่งประเด็นดังกล่าวจะต้องมีการตกผลึกจากภาครัฐก่อนที่จะส่งไม้ต่อให้ภาคเอกชนดำเนินการ ทั้งนี้ในส่วนของราคาที่อยู่อาศัยที่รัฐบาลตั้งโจทย์ไว้ว่าต้องไม่เกิน 500,000 บาทนั้น นายกสมาคมธุรกิจบ้านจัดสรรมองว่าน่าจะสามารถก่อสร้างได้ในรูปแบบของคอนโดมิเนียมและทาวน์เฮาส์เท่านั้น ส่วนโครงการบ้านเดี่ยวแนวโน้มเป็นไปได้ยาก
สินค้าที่จะเป็นไปได้ก็คงจะต้องประมาณคอนโดมิเนียม อีกอันนึงก็อาจจะเป็นทาวน์เฮาส์ นะฮะ ทาวน์เฮาส์เนี่ยก็คือ ค่าก่อสร้างอะไรพื้นที่ถือว่าทาวน์เฮาส์ขนาดไม่ใหญ่มากเนี่ยอาจจะประมาณสัก 90 ตารางเมตรนะฮะ เมื่อคำนวณแล้วเนี่ยจริงๆค่าก่อสร้างมันก็จะเอาไม่อยู่อยู่เหมือนกัน
โครงการบ้านช่วยผู้มีรายได้น้อย ราคาไม่เกินยูนิตละ 5-6 แสนบาท ที่กระทรวงการคลังขอความร่วมมือภาคเอกชน ผ่านสมาคมอสังหาริมทรัพย์ ให้ไปหารือกับสมาชิกเพื่อลงขันทุนประเดิมสำหรับดำเนินโครงการ ภายใต้ประกาศสนับสนุนธุรกิจเพื่อสังคม ซึ่งสามารถนำค่าใช้จ่ายมาหักลดหย่อนภาษีได้ คาดว่าโครงการนี้จะมีความชัดเจนภายใน1เดือนนับจากนี้